สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ ในเฟซ ใน ไลน์ ใน YouTube ใน Instagram ทุกๆ เว็บไซต์ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่อ้อยไปหาหมอตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะ ไปหาหมอที่บ้านแพ้วนะ คุณหมอก็พูดบอกว่า พี่อ้อยยังบอลลูนเส้นที่สามไม่สำเร็จนะคะ เส้นที่สองกว่าจะสำเร็จก็หืดขึ้นคอนะ เพราะเอฟเฟกต์มากเลย อาการเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าหนึ่งเราหายใจติดขัดแน่น หายใจผิดปกติ แล้วก็เกล็ดเลือดต่ำนะคะ เมื่อฉีดเข้าไปในง่ามขาเนี่ยด้านขวา มันก็ไม่แล้วเสร็จค่ะ หมอจึงถอนออกมา ถอนออกมาจากตรงง่ามขา แล้วก็มาฉีดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ฉีดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉีดที่ข้อมือนะ เข้าไปจึงทำได้ ทำสำเร็จเป็น เป็นเส้นที่สอง นะคะ ก็หมอนัดแล้วนัดอีกนัดอยู่นั่นแหละ พี่ก็ไปตามนัดทุกครั้ง เพราะว่ากลัว ก็ทำเส้นที่สองเสร็จ หมอก็ถามบอกจะทำเส้นที่สามไหม พี่อ้อยก็บอกว่าทำค่ะ เพราะว่ามันเจ็บแล้ว หมอก็เหมือนว่าแทง แทงสีเข้าไปนะคะ แทงสีเข้าไป แทงขดลวดเข้าไป แต่มันแทงไม่สำเร็จนะคะ มันยังเหลืออีกปลายๆ เมื่อวานเนี่ยไป ไปเสร็จแล้วหมอเขาบอกว่า ต้องทำอีก เราก็โอเคตามใจหมอทุกอย่างแหละนะ ก็ได้นอนพัก มาเช้านี้ได้มาตั้งแต่เช้านะ ก็เลยมาถึงบ้าน อยากกินน้ำพริกเหลือเกินค่ะ เข้าครัวตำน้ำพริกกะปิยังมีแรงตำค่ะ คือหายใจดีแล้ว ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ รู้สึกดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น พี่อ้อยดีใจมากเลยค่ะ การว่าดีขึ้นเนี่ยนะ มันหายใจคล่อง แล้วก็พูดจาแบบมันชัดแล้วก็สบายนะคะ ชัดเจนแล้วก็สบาย พี่ก็เลยรู้สึกสบาย ตำน้ำพริกไปครกหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีปลาทูทอด แล้วก็มีผักทุกชนิดเลย มีมะเขือแตงกวานะคะ แล้วก็มีกะหล่ำ